และปราบปรามอาชญากรรมจากเหล่ามิจฉาชีพโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ 3.
การประชาชนนักท่องเที่ยวและจุดรับบริการแจ้งเหตุสถานีตำรวจภูธรบางละมุงการบริการประชาชนนักท่องเที่ยวและจุดรับแจ้งเหตุสถานีตำรวจภูธรบางละมุงครับเชิญครับ
พักอาศัยหรือสัญจรไปมาในซอยนาเกลือ 12 และพื้นที่บริเวณข้างเคียงจุดรับแจ้งเหตุในพื้นที่ปราสาทสัจธรรมมีวัตถุประสงค์หลักในการจัดสร้างดังนี้ 1. การป้องกันการกระทำของมิจฉาชีพที่อาจเป็นที่เดือดร้อนและคุกคามความสงบสุขทุกคนที่มาเยือนพื้นที่นี้ได้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอตำรวจภูธรบางละมุงสารวัตรใหญ่ตำรวจท่องเที่ยวพัทยาข้าราชการตำรวจผู้แทนองค์กรส่วนท้องถิ่นพนักงานส่วนท้องถิ่นผู้แทนสถานประกอบการในซอยนาเกลือ 12 ประชาชนปฏิบัติหน้าที่ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
โครงการดีๆขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าการมีศูนย์บริเวณแห่งนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ กับนักปราสาทสัจธรรมนะครับ ท่านผู้กำกับนะครับสภ.บางละมุงนะครับ ท่านหัวหน้าสำนักปลัดเมืองพัทยานะครับ ท่านสารวัตรใหญ่ตำรวจท่องเที่ยวพัทยา นะครับ ท่านข้าราชการตำรวจนะครับ ท่านประธานกตรสภ.บางละมุงนะครับ ผู้แทนคนนะครับ อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณที่มีนักท่องเที่ยว มาอยู่จำนวนวันนี้ปราสาทสัจธรรมเอง เป็นที่รู้จักนะครับ อย่างมากนะครับ ไม่ได้แค่นะครับในการเปิดหน่วยบริการประชาชนนักท่องเที่ยว และก็จุดรับแจ้งเหตุในพื้นที่ปราสาทสัจธรรมนะครับ แห่งนี้นะครับณ บัดนี้ขอบคุณครับ
จุดรับแจ้งเหตุสถานีตำรวจภูธรบางละมุงครับดัง นั้นนะครับรับเรียน
ไหนเย็นฉ่ำเลยครับ
อย่างนี้ใช้ตำรวจมาอยู่ประจำเลยครับ
ดีไหมคะ มีแอร์ด้วยค่ะ มีทีวีด้วยค่ะ
เงียบเลยครับ
แล้วแถมมีห้องให้นอนด้วย
ดีมากเลยครับ
มีห้องให้นอนด้วยค่ะ
บริเวณนี้มันเป็นห้อง
อันนี้ก็ยื่นออกมานิดหน่อย
ไปที่ตัวห้องน้ำอยู่ตรงนี้ใกล้ๆครับ
เหมือนโรงแรมเล็กๆ
ใช่ค่ะคือ
ใช่ครับ
ยินดีค่ะ
ต้นมานอนได้นะ
ก็มีตู้เย็นมีเครื่องอำนวยความสะดวกพร้อมทีนี้
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่า
3 ผลัด24 ชั่วโมงทั้งหมดเรามี24 ชั่วโมง
กี่คนต่อ
รับผิดชอบเขตที่มันอยู่โซนเจริญเช่นนาเกลือ 12 14 16ฝั่งนู้นที่เป็น Little Walk